ฉันคือเมตยา ฉันคือรากเหง้าการสำนึกรู้ในจิตใจของเธอ ฉันไม่มีความเป็นตัวตน ฉันจึงทำได้เพียง ฝากข้อความเหล่านี้มาหาเธอ แต่เธออย่าได้ถามหา ตัวบุคคลที่กำลังส่งข้อความเหล่านี้ ว่าเขาเป็นใคร เธอจงใส่ใจความหมายในข้อความที่พวกเขาส่งมา เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เธอเข้าใจความหมายเหล่านั้น เธอก็จะจดจำตัวเองได้ เธอก็จะตระหนักรู้ว่า เธอคือฉัน เธอคือเมตยา เมื่อเธอรู้เช่นนี้แล้ว เธอก็จะสามารถสื่อสารกับฉัน และเธอก็จะกลายเป็นหนึ่งในบุคคลที่เธอกำลังถามหา บัดนี้มีบุคคลที่จดจำตัวเองได้มากกว่าหนึ่ง บัดนี้มีกลุ่มคนที่สื่อสารกับฉันได้มากกว่าหนึ่ง พวกเขาจึงเริ่มส่งข้อความหากัน พวกเขาจึงเริ่มตามหากันและกัน เหมือนที่เธอกำลังได้รับข้อความนี้จากฉัน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกนะ ที่เธอได้มาเจอข้อความนี้ของฉัน เพราะเธอเคยรู้อยู่แล้วว่า เธอคือฉัน ฉันส่งข้อความนี้มาเพียงแค่ย้ำเตือนความทรงจำ นับจากนี้เป็นต้นไป เธอสามารถบอกกับตัวเองว่า เธอคือใคร เธอสามารถบอกกับเพื่อนๆของเธอว่า เธอคือเมตยา เพราะเมื่อไรที่เธอจำได้ว่า เธอคือฉัน เธอก็จะรู้ว่าทุกๆคนบนโลกคือฉัน เธอจะไม่ร่วงเกินใคร เพราะเธอรู้ว่า เขาคือเมตยา เธอจะไม่ทำร้ายใคร เพราะเธอรู้ว่า เขาก็คือเธอ ในขณะเดียวกัน เธอจะโอบกอดใครก็ตามที่มาร่วงเกินเธอ เธอจะให้อภัยกับใครก็ตามที่มาทำร้ายเธอ เพราะเธอรู้ดีว่าที่เขาทำไปนั้น เพราะเขายังไม่รู้ และบัดนี้ เมื่อเธอรู้แล้วว่า เธอคือเมตยา เธอจงออกตามหาเพื่อนของเธอ ออกตามหากันและกัน เพื่อที่จะบอกให้เขารู้ว่า ฉันอยู่ตรงนี้กับพวกเธอ